สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ วันอาทิตย์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่2ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องลาวสตาร์วันที่2หลุดมีจัดพี่น้องขาวันที่3เจก็กลัวหลุดนะคะ ทุกคนเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มความหลุดมาแล้วนะคะ ทุกคน มาดูวันนี้นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่6และ5วันที่2พี่น้องมา3 4 7 3 3 6กับ5หลุดหมดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมคู่ที่ชอบคู่นี่เป็น57เนาะพี่น้องมา47เลขเด่นประจำวันมา7นะคะ ทุกคนเลข2หลุดค่ะทุกคนค่ะวันที่3ใจก็กลัวหลุดนะคะ ทุกท่านท่านอยากหยุดก่อนนะคะ แต่ว่าใจก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องตัวเองนะคะ FC ก็สังเกตเอาช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด FC ก็หยุดพักผ่อนนะคะ ทุกคนวันนี้ใจอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ ทุกคนฝนด้านนอกตก ใจกลัวทุกท่านไม่ได้ยินนะคะ ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันที่3จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่6และ0คู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและคู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดกันทุกวัน ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกท่านมาดูค่ะ6นะคะ6 4ฝนตกแห้งพี่น้องข้างนอกนะคะ6 7 6 3 6 1นะคะ0ค่ะทุกคน0 6 0 7 0 3 0 4นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ0660คู่ที่ใจชอบ1คู่วันมื้อนี้นะคะ พี่น้องใจมากอยู่6116นะคะ ทุกคนมักเลขเด่นประจำวัน ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้ พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ FC ชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันวันนี้ อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ1กับ6นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนเรามาดูค่ะทุกท่านเด่นแยกวันนี้อยู่ที่6และ0เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น6166 คู่61เจจับให้อยู่66เจไม่ได้จับให้ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้นะคะ0ค่ะ0110 0660 0110ใจไม่ได้จับคู่ให้ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักนะคะ0660เป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคนก็ มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะโชคโชคมันมันพี่น้องค่ะ